สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมครับตอนนี้อยู่หน้าบ้านพ่อสีครับพี่น้องครับพามารับชมต่องวดเนาะครับเนาะครับแนวทางของพ่อสีเลขวิ่งก็ถือว่าแม่นเลขจับคู่ก็ถือว่าเขาตรงๆสองงวดแล้วครับเก้าซีงวดนี้กับแปดสามตรงๆนะครับเนาะมารับชมต่องวดน้ำกันว่าพ่อสีจะเด่นตัวใดจะเน้นตัวใดครับพี่น้องพอดีเพิ่งไปตลาดมาครับ <laughs> นี่แหละครับผมครับเลยแวะมานะครับเนาะพอดีมามื้อเช้าแล้วพ่อเพิ่นบ่อยู่ครับท่านผู้ชมครับ เอาบ่เว้าหลายเนาะครับเนาะไปฟังไปชมน้ำกัน ว่าพ่อสีก็มี เอฟ ซี ถามมาหลายครับท่านผู้ชมครับ ถามมาหลายว่า มาถามพ่อเพิ่นแหน่เพิ่นได้ต่องวดหรือยังเนาะครับเนาะเอาครับมารับชมน้ำกัน
มื้อเช้านี่ลุกขึ้นมาไปว่านปุ๋ยจกกันนะว่าซั่น
สวัสดีครับพ่อไปวันปุ้ยดีพ่อ
เออไปว่านปุ๋ยกลับมาจะขึ้นมาเฮ็ดว่าซั่นว่า
ครับ <laughs> พ่อโอ้นี่ครับท่านผู้ชม
อ่า
แม่นคักบ่ครับผม เลข
สวัสดีค่ะพ่อสี
ครับครับครับ
เลขติดพ่อเพิ่นให้ติดเจ็ดแปดเก้าเน้นที่แปดเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ให้วิ่งแปดร่องเก้ากับสี่คู่เท่านั้นแปดหนึ่งแปดสี่แปดสามเก้าหนึ่งถ้าเด่นแปดก็คือแค่สองคู่แปดหนึ่งกับแปดสามแต่ว่าพ่อเพิ่นมักแปดหนึ่งหลายร่องก็คือแปดสามตัวเด่นเนาะพ่อเนาะ
อ่า
โอ้
ค่ะ
สองงวดติดเนาะพ่อเนาะ
แล้วมันเข้ามานี่ว่ามัน
ครับ
หางวดแล้วดิ
อ่า
แต่มันมาเว้นงวดหนึ่งอีกว่าตะกี้ศูนย์เจ็ดก็เข้า
ครับ
ค่ะ
อื
ปั๊บอย่างอีกมันก็เลยมาผาดจับคู่สองงวด
ม <laughs> แต่ว่าก็ถือว่าสองงวดติดที่มาตามน้ำพอนะครับผมหน่อยคู่หน่อยชุดมือเศร้ามาแม่เพิ่นว่าพ่อไปใส่ปุ๋ยบ่พ่อ
ว่านี่ อ่า อ่าใช้ปุ๋ยเขา
โอ้งามบ่พ่อเป็นจังไดเขา
เว้ยเขาหัวจะตัดใหม่แหม่
หัวตะตัดไหม
มันก็เลยไปใช้
<laughs> เขาหน้าวานหญ้าหลายเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยหญ้า
เออ
หลายบาทเว้ย
หญ้าหลายครับเอาพ่อคำนวณต่องวดแล้วบ่พ่อ
โอ้ยแล้วแล้วคำนวณได้แล้ว
ได้แล้ว อ่าเดี๋ยวให้พ่อบอกเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงเขียนให้เนาะพ่อเนาะ
อ่าอ่า
ค่ะ
อ่า
นะก็เอาเขียนเอาเด้อ
กับ อ่าพ่อเด่นตัวไหนพ่อชุดเด่นพ่อ
เลขมันเด่นเจ็ด
เลขติด ครับ
เด่นเจ็ดแต่ว่าเลขสามตัวนั้นหกเจ็ดแปด
อ่า อ่าเลขติดนี่หกเจ็ดแปดที่พ่อ
เออเด่นเจ็ด
เด่นเจ็ด
อ่า
โอ้วิ่งนี่คือวิ่งเจ็ดเลย
วิ่งเจ็ดเลย
ค่ะ
ครับมีตัวร่องบ่
ร่องกับแปดเนี่ย
ร่องแปด
หกบ่เอาก็ได้
วิ่ง หกเบาก็ได้มาพ่อ
หกก็บ่เอาก็ได้เอาสองตัวนี่ก็ได้
แต่ว่าเลขติดให้มาสามตัวหกเจ็ดแปด
อ่า อ่าหกบ่เอาก็ได้
อ่าวิ่งเจ็ดร่องแปดนะพ่อเนาะ
ค่ะ
อ่า
อืม
เอาจับคู่ตัวใดพ่อ
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดห้า
เจ็ดสองเจ็ดห้า
เจ็ดสาม
เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดสาม
เออกับแปดสอง
แปดสอง
อ่า
โอ้เลขขึ้นงามเดี๋ยวพ่อ
อ่าแปดสอง
โอ
เน้
้
ก็ก็
นตัวใดค่ะ
เน้นเจ็ดสอง
เจ็ดสองโอ้นี่ครับ
โอ้เน้นเจ็ดสองเนาะค่ะ
อ่าเน้น
ค่ะ
ท่านผู้ชม
เจ็ดสอง
เจ็ดสองเจ็ดห้า
อ่า
เนาะพอเนาะ
บาดนี้ก็เอาสามตัวเอาหกใส่น้ำ
เอาหกเส้นน้ำ
อ่า
หกเจ็ดสองบ่พอ
อ่าหกเจ็ดสอง
โอ้งวดนี้มีแถมสามตัวนำเนาะค่ะ
อ่า
ค่ะ
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ครับพ่อเพิ่นว่า
อ่า
ค่ะ
ไอ้ไอ้ให้บ่าวเฒ่าเขียนเอา
อืม เออเพราะ
นะครับท่านผู้ชม
มือมันแข็งมันหลด
มือมันแข็ง
ค่ะ
เฮ็ดงานแล้วอันน้ำงานจะสิจะลอกไว้มือ
ค่ะ
เฮ็ดงานหลายพ่อ
แม่
อืม
เพิ่นขยันเลยพี่น้องพ่อเพิ่นดูครับทั้งไห้ทั้งหน้าทั้งสวนยาง
โอ้ย
<laughs> มื้อเช้าก็มาแต่เช้าแม่เพิ่นว่าพ่อไปใส่ปุ๋ย
ไปไสมาค่ะพ่อ
ฮะ
ไปสว่างไปเฮ็ดหยังมามื้อนี้
นั่นเดี๋ยวพาเราไปหาหมอ
โอ้
โอ้ค่ะ
หอบยามาเองเลยเลย
ค่ะ
เมื่อวานยังมาแรงก็พาไปหาหมอมานู่น
โอ้
ค่ะ
วักสองมือก็ไปสว่าง
ครับ
อืม
วักสองมือขึ้นหลังหั่น
แม่หมูกับบ่าวเฒ่ามาสองเที่ยแล้วค่ะบ่พ้อจักเที่ย
โอ้แต่ว่าจากมันแล้ว
ค่ะ
เอา
เป็นอี
ค่ะ
ครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้ครับท่านผู้ชมครับเอาครับท่านผู้ชมนี่ครับบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้ครับ
อืม
<laughs> ครับพ่อสีครับ นี่ครับ ต่องวดเด้อครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งกันยาหกห้านะครับเนาะครับพอเพิ่นว่าเลขติดหกเจ็ดแปดพอเพิ่นว่าตัดหกออกไปก็ได้ครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าเขียนตามสูตรพ่อเพิ่นให้ ครับเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดเก้าแปดสอง เน้นที่เจ็ดสองขับมาตรงๆสองงวดเลยเด้อครับท่านผู้ชมครับเป็นชุดบนล่าง สามตัวหกเจ็ดสอง วิ่งเจ็ด รองแปดครับวิ่งกับแม่นเด้อเราพอเนาะ
เออ
ฝันดีน้ำตีพ่อ
เออปันเดียวลองเบิ่งสามตัวลองเบิ่งดูมันจะเป็นยังไงเออ
โอ้ ลองเบิ่งกันว่าพ่อ
ค่ะ
จับสามตัวให้นำเนาะครับท่านผู้ชม
ลองเบิ่ง
ฝันตองวัดเลยแม่นบ่พ่อ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่า
ฝันว่าจั่งใดล่ะพ่อ
ว่าฟันเขาโหลดอัน เช็ดเลขแล้วอ่อนไปนอน
อ่า
อืม
ไปนอนคิดว่าเออเลขกูจะบ่มาตัวนี้บ่
ครับ
ว่าซั่น
ค่ะ
เลขกูกูคือมักแท้เลขเจ็ดสองนี่ว่า
อ่า ครับพ่อ
อืม
ก็เลยไปนอนเขาโหลดเอาอันนั้นมาให้เขาโหลดเอาปั้นเขา
ครับ
ปั้นเขาเอาเสียบมาให้เอาเอามาให้นี่
ครับ
เขาเอามาให้กินโอ้ยปั้นเขายังมาดำอยู่บ่อยากเออมันเป็นขี้มัน
อ่า ครับ
เอารถเอารถไว้นั่นเอา กินไว้นั่น
อ่า
เลยกินอีหลีกินมัน โอ้มันก็แซ่บอยู่ตัวละดำๆว่าซั่นเออ้
ก็แซ่บพี่เต้ โอ
ปั้นเขาดำๆก็แซ่บอยู่
อืม
ปั้นข้าวดำ
ตัวละว่า
อืม
สองอันเขามา
ค่ะ
ครับพ่อ
เอ้าบ่เกิดสิบ่คืออยู่บ่ว่าซั่นคิดว่า
<laughs>
ว่าไปวัดคุย
ยายก็ฝันดีอยู่แล้วแม่
ฝันดี
บ่
ฝัน
วัน
ฝันว่าจั่งใดยาย
ว่าเกี่ยวข้าวเบิดคืน
โอ
โอ้้
ข้าวงามงามมีแต่
อ่า
ค่ะ
หมากมันว่าซั่น
ก็เลยว่าเขามาเขาเขามาแล้วจะสิมาเฮ็ดกันนะว่าซั่น
โอ้ ครับ
ค่ะ
ว่าก็เลยพอดีมาเฮ็ด
ก็เลยพอดีฝันแล้วก็เลยพอดีมาคำนวณบ่พ่อ
อืม
บ่ไปหน้าทุกวัน
เอาไปหน้าสะก่อน
เออมาก็เลยมาเฮ็ด
โอ้
ค่ะ
เฮ็ดไว้อยู่ดอกห่ามันเข้า
อืม
ค่ะ
แต่เก่าเขาฝันจังซี่มันเคยเข้าอยู่เดะ
<laughs> เคยเขาเนาะพ่อเนาะ
อ่า
อืม
อ่า
มันฝันว่าได้ป่านนี้ไม่ได้กินปั้นเขาว่า
อ่า
บ่เอามาใส่กินของเขาอีหลีโอ้ นั่นว่ามัน
ครับ
มันสิแม่นอยู่ดอก
ก็เป็นเป็น
มันใจแห้งมันบ่งวดนี่
เออ
เป็นสูตรคำนวณ
ค่ะ
นี่เรามันใจตัวนี้นี่นี่
ครับผม
ค่ะ
เจ็ดสอง
โอ้มันใจตัวใดก็
เจ็ดสอง
เจ็ดสองนี่
โอ้มันใจเจ็ดสองเนาะ
ครับ
อืม
ค่ะ
โอ้สามตัวหกเจ็ดสองด้วยครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเลขวิ่งพ่อนี่ครับวิ่งเจ็ดนะครับเนาะ ครับเดินดีครับผม ร่องแปดงวดที่แล้วพอเด่นให้แปดเลยครับผมครับแปดหนึ่งแปดสาม ครับชุดเด่นพอเนาะพอเนาะ
อืม
โอ้
วังหนึ่ง
คูเนาะพอเนาะ
เออเอาตัวนี้ละ
ถือว่าหน่อยเป็นชุดบนล่างเนาะพอเนาะ
เออเออหมดลัง
กันแล้วแต่ผู้ห้าผู้อยากกลับก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อ
เออมันหางบหน่อย
อืมก็เน้นให้แค่สี่คู แต่ว่าตามสูตรของพ่อเนี่ยคือคำนวณออกมาเนี่ยคือ เด่นเจ็ดเนาะครับเนาะพ่อ
เออเด่นเจ็ด
เด่นเจ็ดครับท่านผู้ชม
เรียกเรียกมันมาสองสูตรพอดี
โอ้สองสูตร
เออสองสูตรมาตรงกันเป๊ะเลย
มาตรงกันเป๊ะเลยบ่พ่อ โอ้ ครับท่านผู้ชม พ่อเพิ่นก็ถือว่าเป็นเซียนคำนวณนะครับเนาะ คือว่าคำนวณมานานแล้วเนาะพ่อเนาะ
โอ้จะโดนแล้ว ตะกี้ก็มีแต่มันบ่ได้มีโทรศัพท์ตะกี้เนาะ
อ่าบ่บ่ได้ออกจังซี่เนาะพ่อ
ว่ามีแต่คุยกันซื่อๆเนาะ
ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็ถือว่านี่แหละครับเซียน นับอ่าคำนวณมาโดนครับพี่น้อง ครับสองงวดติดงวดเมื่อกี้กับเก้าสี่ ตรงตรงๆงวดก่อนครับงวดเมื่อกี้กับแปดสามตรงตรงๆนี่ครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา นี่ครับ เพื่อท่านใดเนาะครับเนาะบ่ได้รับชมงวดที่ผ่านมานี่ครับแนวทางของพ่อสีก็ถือว่าหน่อยคู่หน่อยชุดหน่อยโตนี่ครับเอา แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมพี่น้องนี่ครับ พ่อสีปล่อยตองวดแล้วครับผม ครับหนึ่งกันยาหกห้านะครับเนาะเลขติดพ่อสีคือหกเจ็ดแปดครับท่านผู้ชมปอคนว่าหกนี่ตัดเลยก็ได้ครับ ให้เหลือเด่นแค่เจ็ดวิ่งเจ็ดรองแปด เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า แปดสอง สามตัวฟันหางเดียวหกเจ็ดสองครับท่านผู้ชม นะครับเอาคลิปนี้บ่าวเฒ่าก็ขอบคุณพ่อสีเด้อครับที่แบ่งปันครับพี่น้องนะครับพ่อ
อ่าเอาไอ้โชคให้มัน
เอา นะพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อกับเงินไหลน่องท่องไหลเข่าน้ำกันนะพ่อเนาะ
เออ เออ
กับ เอฟ ซี สุขูสุคนเด้อครับผมพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
เพราะว่า